สวัสดีค่ะบุ๋มบิ๋มนะคะ วันนี้นะคะบุ๋มบิ๋มก็จะมาแต่งหน้านะคะ รับปีใหม่ของเรานะคะ ดูค่ะลุคใหม่ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยแล้วกันนะคะ ไปเลย